คุณแม่270 บาท
เอาให้น้องด้วยเอาให้น้องด้วย เดี๋ยวย่าซื้อให้ มา มาเบนมาเอาอะไร เบนเอาอะไร เอาน้องมา
ก่อนได้ค่ะ
ก็มีของผู้ชายห้ามเอาของผู้หญิง เนี่ยจานนี้เหรอ
รถก็มีนะคะ แบบนี้ก็มีนะ ราคาเดียวกัน59 2อย่างร้อย
เอารถดีกว่า เบนเอารถลูก
ไม่เอาของผู้หญิงนะ
รถจากรถเกตก็มีนะคะ
นั่นเบนเห็นแล้ว เบนเห็นแล้ว เบนเห็นรถแล้ว
เอาไหมเนี่ย เอาไหม
กดหัววิ่งค่ะตัวนั้น
เอา
มันจะเป็นดึงเชือกค่ะ ดึงเชือกปล่อยวิ่ง
เดี๋ยวพี่
ได้แบบนั้นแหละ
เห็นไหม
ไปด้วย
มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะแต่มัน
ตัวเท่าไหร่
มันต้องหาที่
ตัวเท่าไหร่
เรียบถึงจะมันถึงจะเดิน
ร้อยค่ะรวมได้
อ้าว
ทีเดียว59
เบนเอารถนั่นเหรอ เบนเอารถนี้ไหม
อันนี้ไม่ลูกคันใหญ่กว่านะ แบบนี้ก็มีนะลูก
เอา
อันนี้ไว้ เบนเอาคันนี้ เออ
นี่
ใส่ถุงค่ะ
แล้วมีที่กดไหมเนี่ย
อันนี้ใช้ไถ
อันนี้ใช้ไถ
ไถแล้วปล่อย
เออ
เป็นลาน
เบนชอบไหม
ไหนขอลองหน่อยนะ
เออ
ใช่
เอาอันนั้นแหละเอาอันไถนั่นแหละเอาใส่ถุงด้วย
ใส่ถุงไหมคะ